วันนี้ข่าวดีของพรรคเพื่อไทยนะครับ มีผู้ใหญ่ที่มา ร่วมกิจกรรมทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทยและสมัครเป็นสมาชิกพรรคนะครับ ซึ่งท่านก็คือท่านจาตุรนต์ฉายแสง ท่านวุฒิพงษ์ฉายแสง ท่านทิติมาฉายแสง นายแพทย์ภูมินทร์ลีธีระประเสริฐ ท่านไพศาลวิมลรัตน์ และท่านสุรชัย ชินชัยนะครับ ในเบื้องต้นนั้นผมขออนุญาตให้ท่านหัวหน้าพรรค ท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วได้กล่าว แสดงการต้อนรับทุกท่านนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องประชาชน ท่าน หัวหน้าสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะครับท่านอาจารย์ชัยเกษม นิติสิริประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยที่เคารพครับ ท่านจาตุรนต์ฉายแสง และคณะ ที่เคารพยิ่งครับ ในนามของพรรคเพื่อไทยครับผมหมอชลน่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรค ต้องขออนุญาตเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าวันนี้ พรรคเพื่อไทยมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้ ดำเนินการตามเจตนารมณ์ของพรรค เพื่อไทยของเรานะครับที่ จะมีโอกาสได้รับใช้พี่น้องประชาชนเพื่อเป้าหมายสูงสุดคือเพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของพี่น้องประชาชน เราประกาศแลนด์สไลด์นะครับที่จะขอ ฉันทามติหรือขอ การอนุญาตอนุมัติจากอำนาจพี่น้องประชาชนอย่างท่วมท้นนะครับ เราก็เลยมีนโยบายมีเจตนารมณ์ที่จะประกาศไปชัดเจนว่า เราพร้อม นะครับที่จะ ขอความร่วมมือ หรือ รับผู้ที่มีอุดมการณ์นะครับเจตนารมณ์เช่นเดียวกับพรรค โดยเฉพาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคนะครับที่ได้แยกออกไปทำกิจกรรมนะครับด้วยความจำเป็นในหลายเรื่องนะครับ เราเองก็ได้ประสานติดต่อและกลับไปขอว่าเราพร้อมที่จะเชิญทุกท่านมาร่วมไม้ร่วมมือร่วมงานทางการเมือง เพื่อเป้าหมายสูงสุดของพรรคก็คือ เพื่อชีวิตใหม่ของพี่น้องประชาชนแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินนะครับ
ใน สภาวะแบบนี้ พวกเราเห็นว่ามีความจำเป็นที่ ฝ่ายประชาธิปไตย จะต้องผนึกกำลังกัน ให้เข้มแข็ง เพื่อที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อ เราได้พบว่าพรรคเพื่อไทย กำลังจัดขบวน เตรียมการ ผนึกกำลังทั้งผู้ที่มีประสบการณ์ มายาวนาน ผู้ที่เคยทำงานประสบความสำเร็จมาแล้ว รวมทั้งคนใหม่ และคนรุ่นใหม่ เข้ามาเพื่อที่จะ ทำพรรคการเมืองให้เข้มแข็ง และบรรลุจุดมุ่งหมายในการแก้ปัญหาของประเทศ ก็ประกอบกับ ทางพรรคเพื่อไทย ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยและก็แกนนำโดยเฉพาะท่านหัวหน้าพรรคกับท่าน เลขาธิการพรรค ก็ได้มาเชิญ ชวนผมกับ คณะ ให้มาร่วมงานที่พรรคเพื่อไทยให้กลับมาที่พรรคเพื่อไทย พวกเราจึงเห็นว่าการมาร่วม กับ พรรคเพื่อไทยการกลับมาที่พรรคเพื่อไทย เพื่อจะทำงานร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี้ จะเป็นประโยชน์ในการที่จะผนึกกำลัง ฝ่ายประชาธิปไตยให้เข้มแข็ง เพื่อไปบรรลุจุดมุ่งหมายในการ เปลี่ยนรัฐบาลให้ได้รัฐบาลที่ สามารถแก้ปัญหาประชาชนได้ เพื่อให้เป็นการปูทางไปสู่การทำให้บ้านเมือง เป็นประชาธิปไตย
เป็นส่วนหนึ่งที่จะขอเข้ามาช่วยสนับสนุนยืนหยัดอยู่กับพรรคเพื่อไทย เพื่อจะทำให้พรรคบรรลุเป้าหมายที่ต้องการ นั่นก็คือ เข้าไปแก้วิกฤตวิกฤตเศรษฐกิจไทย ไปทำประชาธิปไตยให้สมบูรณ์ และ ไปทำรัฐธรรมนูญให้เป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชน วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่กรุณาให้โอกาสผม ผมจะยืนหยัดเคียงข้างกับเพื่อนพ้องน้องพี่ และไม่หนีไปไหนอีกครับขอบคุณครับ